พาแฟนคลับไปเที่ยวไร่ส้ม
อันนอ
เจ๋งนะ
เจ๋งเจ๋ง
I'm lucky I'm in love
I'm lucky I'm in love
อัดเลย
I'm lucky I'm in love
พี่หนุ่มฟังก่อน
with my best friend. Boy I hear you
มันต้องมีท่าเต้นแน่เพลงนะ
เหรอ
อ่ะลองมา
I'm
ลองลองลองตั้งแต่แรก
แต่รักเธอรักเธอโอ้เปรี้ยวเพลงเนี้ย
เก็บได้ I love
Lucky to be coming home, home again. Lucky to be coming home again. Coming home again. Home again.
Lucky I'm in love with my best
รักเธอ รักเธอ
อ่ะตั้งแต่แรก
ลองดิ I'm lucky
I'm lucky
เอาไป
I'm lucky I'm
in love with my best friend. โทษ
Lucky to be coming home again.
สวัสดี
สวัสดีลาก่อน
ลาก่อน
ในภาษาเป็นด้วยเหรอ
ไม่เป็นก็ฝึกอยู่เนี่ย
ปกติเคยประสานไหม
ไม่ค่อย I promise you I will. I'm lucky I'm in love
with my best friend. Lucky to have been where I have been. Lucky to be coming home again. I'm lucky when you love in every way.
Lucky to have stayed where we have stayed.
Lucky to be coming home
someday. โอเคเนาะโอเค
I'm so I'm sailing through the sea.
อ่ะลองฟัง
ตั้งไว้เลยป่ะ
Lucky I'm in love with my best friend. Lucky to have been where I have been.
Lucky to be coming home again.
เหมือนเดิมลูก
I'm lucky when you love in every way. Lucky to have
Stay where we have
Stay
Lucky to be coming home someday.
เออ
Someday someday
ประมาณเนี้ย อ่ะวางอ่านยัง
กดไปวางไว้เลย
วางไว้เลย วางไว้เลย
ตรงนี้ก็ได้เนี่ย
วางกับพี่ต้องอ่ะใกล้ๆเออ
วางพี่มัน
วางบนหัวพี่ต้อง
ตรงนี้ก็ได้
ดัง
อย่า
ตรงนี้ก็ได้
ก็วางตรงนั้นสิลูกกับครูอ่ะเออ ได้ยิน อ่ะมา ทีนี้เนสอะต้องมั่นใจ เนสร้องถูกแต่ไม่มั่นใจ ส่วน
You do know
ส่วนโซ่อะร้องผิดแต่บางทีก็มั่นใจ
I'm
In love with my best friend Lucky to have been where I have been
Lucky to be coming home
อย่ากระแทกครับ เพลงเพลงหวานครับ
I'm lucky I'm
in love in every way Lucky to have stayed where I have stayed
Lucky to be coming home
someday
โชคดีที่คุณมาบ้านฉันเนาะบางวัน
ถ้าโซจะแปลตรงตัวขนาดนี้
ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่รู้ล้อเอ้ย
ใช่ บางวันที่คุณอยู่กับฉันนะ
อ๋อ
คุณมาบ้านฉัน
In love with my best friend
Lucky to
have been where I have been
Lucky to be coming home again.
เออไอ้โทษ again เออโทษที Lucky we in love in every way Lucky to have stayed where I have stayed
Lucky to be coming home someday
เข้าใจปุ๊บอ๋อเนี่ยพี่พี่เขาทวนให้เรื่อยๆ เราจะได้เอาไว้ไปซ้อม พยายามนะลูก คือเพลงคู่อ่ะ มันเป็นการแชร์กันสองคน แต่ทีนี้บังเอิญว่าเพลงเนี้ยมันเป็นเป็นเป็นโซ่เล่าเรื่อง เราเป็นตัวสอดแทรกใช่ไหมแต่ทีนี้พอ
ตัวสอดแทรก
ตัวสอดแทรก
เป็นตัวสอดแทรกทั้งสองเพลง
ผมเนี่ยเหรอ ผมก็ร้องทั้งสองเพลงเลย
เล่าเรื่องทั้งสองเพลงทั้งนั้น โซ่ต้องแข็งแรง แข็งแรงพอที่จะให้เขาเข้ามาแล้วเขาแบบเกาะตามไปได้ เพราะถ้าเกิดโซ่ไม่แข็งแรงปุ๊บ มันจะพากันเป๋หมด เมโลดี้มันจะเป๋หมดเข้าใจไหมครับ
ครับ
อ่ะอีกทีหนึง
Lucky I'm in love I'm lucky I'm lucky I'm in love
แล้วบอกอีกนิดนึง เพลงแบบเนี้ยต้องวางเสียงให้เพราะนะครับ ให้เพราะอย่างเดียวเลย
I'm lucky I'm in love with my best
อย่าขมวดคิ้ว
Lucky to have been where I have
มองแล้วบอกโอ้ยทุกอย่าง
Lucky to be coming home again.
เอออย่าขมวดคิ้วครับ เดี๋ยวมันไม่ขึ้น
I'm lucky we're in love in every way Lucky to have stayed where we have stayed
Lucky to be coming home someday.
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
In
Love with my best friend. Lucky to
Lucky to have been where I have been.
Lucky to be coming home again.
Home again home มา home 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 again
Home again home
Home again.
ตัว M E ออก M
Best friend. Have stay. Lucky to be coming home again.
ตอนนี้ home someday แล้ว
Home someday
โอเค
ค่ะ
เรียบร้อยแล้วลูก เดี๋ยวบอกทริคนิดนึงเพลงนี้เหมือนกัน โซ่แข็งแรง เนสก็ต้องมั่นใจเป็นการเสริมกันที่ดีเข้าใจป่ะครับอันนี้
ค่ะ
ไม่ต้องเดี๋ยวครูบอกคนเดียว
เยอะสิ
เข้าใจป่ะอันนี้ของเนสนะลูก เนสต้องมั่นใจว่าเสียงเสียงที่เนสร้องเมื่อกี้มันถูกแล้วแหละ แต่เพียงแต่ว่าพอเราไม่มั่นใจปุ๊บเสียงมันก็จะผิดเลย พอไม่มั่นใจมันผิดเลย
ค่ะ
เพลงนี้เราร้องคู่ไม่ไม่จำเป็นว่าเราจะต้องร้องอยู่ไกลเขามาก แค่อยู่ประมาณข้างๆไหล่เขาเงี้ย แต่ว่าไม่ได้ outstanding มาจนแบบล้ำหน้าเขาอะไรเงี้ยไม่ใช่ เพราะว่า
ค่ะ
แต่ว่าเราก็ไม่ใช่เป็นคอรัสไง เพราะถ้าเกิดคอรัสมันจะอยู่แบบไกลกว่านี้
ค่ะ
เข้าใจป่ะ คือตอนนี้เป็น duet กันก็คือจะขึ้นมาอีกนิดนึงนะสามารถเพิ่มเสียงได้อีก
อืมค่ะ
ส่วนโซ่
ครับ
โซ่อย่าเครียดตอนร้องเพลงแบบนี้ลูกทั้งสองเพลงเลยห้ามเครียด คือเครียดหมายในที่นี้หมายถึงว่าหน้า เพราะมันจะทำให้คำต่างๆ มันไม่ออกออกในทิศทางที่ควรจะไป เพลงพวกนี้จะจะ smooth อ่ะลูกเข้าใจไหมครับ
มันเพลงเหมือนอยู่แถวริมหาด
อย่างนี้เลยไม่เอาเลย
สบาย
ต้องเป๊ะแน่เลยทีเนี้ย
โอ้ยมองเกี่ยวกับชุดร้องให้ได้ก่อน
อ่ะโอเค เดี๋ยวไปเรียกเพื่อนๆรวมครูสรุปทีแป๊บเดียว
ค่ะ
ยังไม่ครบเลยครับ
เหลือใคร
ขาด
พี่เคกับพี่ไอค่ะ
อ๋อมาเรียกมาอีกคู่หนึง
I'm lucky I'm in love with my best friend.
ไม่ใช่ I'm lucky I'm
เพลงสากล
in love with my best friend.
เดี๋ยวร้องให้ฟังเดี๋ยวเพี้ยน
Lucky to have been where I have been Yeah
Up where we belong
I'm อะ
อันนี้ก็ต้นฉบับ
Lucky I'm in love with my best friend. Lucky to have been where I have been. Lucky to be coming home again.
Sure.
ได้อยู่เขาเรียก